ปรารถนามากคักอีหลีมันหยังเด้ กินกินกิน
ตักกินให้อิ่มเลย ตักกินเลย
ปูฉันกินน้ำได้ป่ะจ้ะ
กินได้
โอ้ยปวดท้ายซะ ให้ล้างออกให้นั่นให้ยับยั้งได้
ไม่กินได้
ให้กิน
กินนะมันก็กินมันก็แห่งดีกว่าที่จะไปลูบแล้วล่ะ กินเลยตักกินเลย
อ๋อ กิน
กิน
ขอให้หายเจ็บหายปวด
น้อยกินหลาย
แล้วคอยสังเกต
เด้อแม่เดินทางมันจะไกลไกลมาจากอำเภอน้ำพองขอนแก่นนะครับ
โอ้
คุณแม่เพิ่งได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์เพิ่นรักษาเกี่ยวกับมะเร็งเริ่มต้นนะครับ
อ้ายกินให้อิ่มอ้ายกินให้อิ่ม
ขอให้คุณแม่หายไวเด้อแม่เด้อ
อิ่มคักแน่นเนาะ แก้วนึงนี่อิ่มมันอยู่นั่นอยู่นี่มันแหนนท้องอยู่ว่ากินนั่นนั่นลง
กิน ครับ
อ๋อ
หัน
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภกับเพิ่น
มันก็เป็นน้ำสะอาด
สาธุขันมาเราสิบ่ให้กินหยัง
ครับ
เนาะแม่เนาะ
มานี่แหม่
ขอให้รักเกี่ยวกับโรคไข้ก็
สาธุเนาะแม่เนาะ
ขอให้หายนะครับ
สาธุซ้ำนี้เฮาก็ดีใจมีกำลังใจมากแน่เนาะ
อันนี้ได้อยู่ แต่ว่าขันน้ำเรามันกินบ่ได้เนาะแม่เนาะ
มาได้
ครับ
ค่ะ
แม่ก็เพิ่นก็บ่เคยนะครับกับบ่เป็นหยังนะครับ
ค่ะ
แม่ว่ากินเหล้ากินยานั่นแม่เนาะมันก็บ่
กินน้ำมนต์เอา
แม่
ได้กินบ่กิน มาแต่โดนแล้วแม่หนู
อ๋อปกติมันสิบ่เข้ากันกับอันนี้พอแม่นบ่
แม่น
อาสาธุ
บ่ถ้าระยะที่แรกนี่แม่สิกินเลย
มาเจ้ากินอิ่มแล้ววะ
โอ้
จ้า
แน่
กินอิ่มแล้วนะ
ปูเพิ่นสิอัน
ครับ
โอ้
ครูจะ
นั้นอีกตัวนั้น
ยปูขายโปรดขายได้พอ
เป่าคาถาให้อ่ะ
ปูเพิ่นโปรดภายโอ
ดีใจขึ้นบักหลายเล้ย
ยนึกว่าสิบ่ให้เฮ็ดหยังคือแม่ว่า
คิดว่าสิบ่ให้หยังจะเว้าคำเดียววันนี้แม่เบิดอะไรแต่อยากเนาะ
เดินทางมาจากไกลไกล
หมดกำลังใจเนาะแม่เนาะ
เบิดอีหลีเด้เว้าซื่อ
โอ้ขนลุกแล้วบัดนี้พี่น้อง
เอาก้ม หัวลงนี่
เฮ็ดจั่งใดก็ปู
โอ้เพิ่นสิหดให้จักหน่อยแหมสิรดน้ำมนต์ให้แม่จักหน่อย
ก้มหัวลงซื่อๆนี่ ก้มหัวลง
จ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลมาสกาลวะตาเจไรบงคุบงโลกาสมบันกกุศลอัมบดลสมนาเป็นพุทธมาเรียดิจุสาตุมีเลสมอกุจัดบ้องแม่สนไลเอาจุดเป็นจางกระไดรอนมีเมนตะกุลังดุเปียไปจุดประเทียนก็บาเทเมนอันตรายเจียนหอมสุดมายังยังประมาณสุขังยังประมาณสุขังยังประมาณกันทุกข์โลกนุภัยตะเตนมมิยะเดบ
โอ้ยดีใจดีใจ
มีผ้าบ่
ริสัพพโลกวินาศสันติ
เอาผ้ามา
สาธ
ให้เรา
ุ เสร็จแล้ว กินแล้วไป
กินแล้วค่ะ
สาธุ
เนาะ
แม่ถอดเสื้อตัวนั้นเซ็ตก็ได้
ล้างไหม
หายจากโรคจากไข้เด้อ
จ้ะเสื้อนอก
มาแต่ไกลแล้วล้างให้
โอ้ยเนาะ
อะไรทุกคนเด้อ
ก้มลงเอา
ตำนี้ก็ยังว่าไข่เด้
ซึ่งส่วนมาติการเลยกาอันตรายบงคงเป็นบปิน
คุณแม่ยืนก็ได้จ้ะมันจัง
เออมันบ่เปียกเสือ
โลกาสมบูรณ์ของกุศลและสมนาเป็นผลมาเทียนเทียสาธุเลย
จะบ่เปียกเสื้อ เราบ่ได้เตรียมพร้อมมา
สมอาสมจัดบงอภแม่ก็ทั้งหลายเอาจิตใจกระไดมีเมียนกำลังในเพชรเป็นปัญญาเล็ดเรือสุกร
นี่แต่ละปูขาวสิไปอีกนะ
แม่ถอดเสื้อนอกเซ็ตก็ได้จ้ะแม่
เทเมนอันตรายเดียนเอาสมาติการเลยกาอันตรายบงคงเป็นบปินโลกาสมบูรณ์ของกุศล
เสื้อข้างนอกเซ็ตจักหน่อยเพราะมันบ่เปียก
อันตรายสมนาเป็นผลมาเทียนเทียสาธุเลยสมอาสมจัดบงอภแม่ก็ทั้งหลายเอาจิตใจกระได แดงตรายใบเมียนแต่กำลังอนุเพียปัญญาเลียนสเทียนของบริเวณต่อตรายนี้เอียงหาสาธุเอาเสร็จแล้ว
สาธ
สาธุสาธุขอให้หายโรคหายภัยนะครับ
ุสาธุ สาธุโอ้ย
ดีใจได้ซ้ำ
ดีใจเนาะได้หดน้ำมนต์
คุณแม่เพิ่
ฮะ
ปู่หดให้
นดีใจเดี๋ยวรดน้ำมนต์
ไปเนาะ
ความตั้งใจแม่กินมาได้อีหลีอะน่ะ
ช่วงต้นมาการเลยก็อันตรายบงคงกำลังใบเปรุลูกสมบูรณ์ของกุศลและสมนาเป็นผลมาเทียนเทียสาธุเลยสมอาสม បងអបមេក៏ទាំងឡាយឲ្យជាជាងាយវិញមានកម្លាំងអនុភាពបញ្ញាលេប្រធានកងបរិសេមានអត្តការទានហងគឺមកការលើតាក៏បងគុំចិត្តលើលោកសបនកកសលលោកមកពេញពោះមកទេរិឌីគិសាគុំទលេសូមឲ្យកំចាត់បងអបមេក៏ទាំងឡាយឲ្យជាជាងាយកំដរមានកម្លាំងអនុភាពបញ្ញាប្រធានកងបរិសេមានដល់ត្រៃនេះទានហង
รดน้ำมนต์ให้พี่น้อง
โอ้ยดีใจเดี๋ยวหดน้ำมนต์
សាធុ
ครับ
เสร็จแล้วสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธ
เอาขออีกแน่ค่ะขออีกแน่
ุ มาเอาหมดทุกคนเนาะค่ะเนาะ
มา เอามากลมลง ខ្ញុំសូមនមស្ការលើហតាអន្តរសៃបងគុំគុណទាំងបីពុលោកកាសុបនកកុសលដល់គុណណាពេញពុនរីដូចសាលលាសូមអកំចាត់បងអបទាំងឡាយឲ្យជាជាជាកំតែ មាន
นี่ก็พอใจมากเลย
ដែលកម្លាំង អនុភាពបញ្ញាលេតប្រធានកង បរិសុទ្ធមាន តត្រៃទាន អគឺនមស្ការលើកថាអន្តរសៃបងគុំគុណទាំងបីពុលោកកាសុបន កកុសល ដល់គុណ ណាពេញពុន មកទេរីដូចសាលលាសូមអកំចាត់បងមេទាំងឡាយឲ្យជាជាញាកដៃរៃវិញមានតែកម្លាំងអនុភាពបញ្ញាប្រធានកងបរិសុទ្ធមានតត្រៃនេះទានហងសាធុ
มีกำลังใจเนาะแม่เนาะ ปูหดน้ำมนต์ให้พี่น้องค่ะ สาธุสาธุสาธ
หมดยัง
ุ
หมดแล้วค่ะ
สาธุ
สาธ
สาธุให้
โอโหรักุษาเทวดาคุ้มครอง
จาก โรคจากไข้
เอาเนาะ
น้ำ
นะครับ
ปูแล้วดีใจแล้วค่ะดีใจแล้ว
โอ
สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ
สดใส้บ่
ดีใจแห้งสดใส
สดใสบ่วันนี้
อาจารย์มาหาตัวนี้นะครับเพื่อตั้วเลข
โอ
เป้าแบบ
ตัวเลขแนวทางนะครับ71กับ 62นะครับไปกลับนะครับบนล่างบนล่างนะครับ
จังสี่ มีแห้งอยู่วันนี้เนาะแม่เนาะ
สบายเลยใส่น้ำให้ก็สิกิน
ค่ะ
71 62นะครับรัฐบาล
กันแม่นเร็วบ่เร็วก็สิกินได้
ค่ะ
ไทยในงวดวันที่1มิถุนายน
ปูน่ะ
แม่นอยู่
เสกให้ลูกนั่นเป็นหยังอันนั้นบ่
2567
ค่ะ
เร็วกับมันอยู่ที่ใจเฮาได้ปู
เป็นพระอาจารย์นะ
ค่ะ
พิเศษให้
ครับ ตายแล้วฟื้น
ลูกให้หลานนะ
รู้สึกโล่งไหมเวลากินไปนะ
นะครับ มันตายแล้วฟื้นนะครับเพิ่นก็
ฮะ
รู้สึกเจ้าของ
มี
ฮะ
โล่งไหม
รักษาเกี่ยวกับมะเร็ง
ตอนใด
เดี๋ยวจะฝ่าเดี๋ยวจังถาม
ตอนกินน้ำมนต์ไปอะ
ฉันบ่ได้กินผู้นั้นกินแต่ว่าผู้นี้เนี่ยปูบ่ให้
เพิ่น
<laughs> บอกกินน้ำมนต์ไหมกินน้ำในโอ่งไหม
กินเบิดทุกคนจ้ากินทุก
กินทุกคนค่ะ
เมื่อกี้กินหลายได้แม่
คนจ้าทุกคน
กินทุกคนค่ะ
ก็รู้สึกว่ามีกำลังใจเข้าใจบ่
กินทุกคนเลย
<laughs>
มันห่อเหี่ยวแหม
คือสดชื่นนะวันนี้
บอก อ๋อเหี่ยวแต่ตอน
เอาอีหลีเด้หนูเพราะว่าเฮามาไกลแม่นบ่ปูแล้วสิเว้าแบบชนิดที่ว่า
<laughs> บ่ จ้าแม่
นี้รู้สึกว่าโล่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ก็ดีใจมากเลยปูกำลังใจมาเลยวันต่อไปเขาสิมีหวังจัง
ค่ะ ค่ะ
กินใช้กันดอก
ซี่แหม
หากเป็นไปได้หาขวดนะเอาขวดกรอกไปเอาไว้จะกินเจ้าของด้วยนะ
นี่ ย่ามอ๋อ
โอ้นี่ติปูเอาได้แม่นบ่
แม่น
ค่ะ
ปูคือบ่ใส่เฮ็ดอันนี้ให้โลดเอาคนนี้มานี่แหม
นะขวดนะเอาขวดเอาน้ำนั่นเทใส่โอ่งแล้วก็กรอกจากโอ่งนำมาใส่ขวด้
โอ
โอ้อะ
นะเอาไปขวดนึงก็ได้
เอาเข้าไปไว้ให้ปู่
เอาไปขวดนึง
น้ำมนต์น้ำมนต์ อันนี้คืออ่างน้ำมนต์บ่ค่ะปู่
แม่น
แต่ว่าก็เป็นน้ำสะอาดอยู่เนาะ
ปกติก็คือต้องสองรอบแหละว่า
ค่ะ
เวลา เรากินจากข้างในแล้วออกมาข้างนอกก็ต้องมาอาบอีกรอบนึงอย่าง
อืม ค่ะปู่
นะเวลานั้นต้องมาอาบ
โอ้ยสาธุเนาะพี่น้องเนาะ
อีกรอบนึง
แม่เราก็ดีใจแล้วพี่น้องค่ะ
เปิดฝาแล้วก็เทจากขวดลงไปในโอ่งนั่นแหละแล้วค่อยกรอกจากโอ่งกลับมาขวด
เฮ้ยเบิดเลยติปูเฮาบ่หยอดซื่อๆ
ขวดเดียวเอาขวดเดียวขวดเดียว
ขวดเดียวก็ได้เจ้าของ
แม่เอาขวด
ขวดเดียวเราให้
เอาไปนะเอาไป
สองขวด
เอาเลย
กินนั่นน่ะ
ก็ได้เอาจักสองขวดก็ได้
เทเอาเทออกใส่โอ่งขวดเดียวแล้วก็เอาขวดเทนี่ใส่อันน้ำมนต์
บัดนี้อันซุ่มเหลืออยากได้หลายๆนี่เด้
เอาอีกบ่
เอาไว้ข้างในก็ได้
สิมาเอาไม้ก็ได้ดอกสิมาเอาดอก
ที่เหลือก็ นี่
เออสิพามาดอก
เอาคนละขวดก็ได้แม่สี่ขวด
บ่หลายๆ บ่เป็นหยังแล้วค่ะอยากได้หลาย
โอ้บอก เพิ่นอยากหายไว้นะ
เรื่องน้ำมนต์นี่อยากได้บักหลาย
บ่แม่นเข้าใจเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยากหายเธอเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็สิคิดไปสิเนาะแม่เนาะ
คนละปูอยู่ดีไม่แห้งกลับมาแต่นอกคนละสิมาหาปูอยู่
เอา จะได้แม่
สาธุอายุเท่าไหร่แล้ว
เพิ่นสิไปนอก
โอ
เอาขวดเอามาเทห้ยิบไปกูสิกรอกเอา
คุณแม่เราจะไปนอกบ่
จ้า
ขันน้ำมนต์นี่เอาแน่นอน
โอ้จ้าแม่แม่นอยู่ครับมีแม่ แม่หนูถือ
55 56
เฮากวดจังสิก็ได้เด้อเนาะ
ว่าให้ จ้ะ
57
บัวเฮ็ดจังซี่ได้บ่
เออพ้นแล้วล่ะ
จังซี่เลยบ่
เรื่อง
ขันเด้ขันนั่นเด้
หลายพันคนมาหมดแล้ว
นั่นเด้ขัน
ก็ไม่มันเป็นตั้งแต่คนเก่ามา
ปกติก็คืออันนั้นเนาะ
เป็นพ่วงของคนเก่ามา
โอ้ยสวงให้เศร้าเด้อเจ็บปวดหม้องใดก็ได้ป่วยแต่มันลำบาก
แต่พอมา เจ้าของที่เราเอง
เอา
คันระยะแรกนี่กินเลยนั่นบ่เสียดายเลยบ่ว่าเลยอันนี้มัน
มีแมงมุมพร้อมเลยนั่นอยู่หันแม่เอาแมงมุมก็มีไว้อยู่หันนะเห็นบ่
ฮะ
มีก็อย่าเบิ่นเขา
บ่เป็นหยังดอกเนาะ
จะดูในก้นโอ่งนะมันแห่งนี้เยอะอยู่ในก้นโอ่งนะ
โอ้เพิ่นเอาเอ็ดเพิ่นเอ็ดไว้แล้วแต่ว่า
วันนี้ มันจะไปรักษามันจะไปฟอกเลือดเจ้า
มันบ่
เฮ้ยจังได๋บัดนี้ในองค์ทั้งที่ใดทั้งก้นมัน
เอาน้ำนั่นแหละ
แม่บ่ต้องเอาดอกเพราะว่าแม่
เอาแต่น้ำนั่นแหละ
ก็สิมีค่าจำเก่ากับที่เฮากินแก้วแต่ว่าอันนี้มันสิอันกองกว่านะ
เทลงไปแล้วก็กรอกเอาน้ำนั่นแหละ
จ้ะ
อ่ะคุณแม่กรอกเอาน้ำพี่น้องน้ำมนต์นะคะ
ก็แล้วแต่นั่นแหละผู้มาถึงก็จะรักษาอย่างนี้แหละ
จ้าปู จะมาแบบว่าตั้งใจได้ปู
นะครับ คืออยู่แบบ เคยอยู่แบบดังๆมาก็เคยมาเลย เคยอยู่แบบดังๆมา <laughs> มันยังไงล่ะมันอยู่แบบดังๆมันผม มันอยู่แบบมีผู้มาถึงก็
เราแม่บ่กินแม่บ่กินเหล้ากินยากินหยัง
มาก็รักษา ผู้ไม่มาถึงก็แล้ว
คือ
แล้ว
แต่
ว่าเฮาเป็นอันนี้มันกินบ่ได้มันตัดกัน
บ่แม่นเฮาบ่นั่นเฮาก็บ่กินเฮาปฏิญาณตนแล้วเฮาเข้าวัดเข้าวาเฮาบ่ได้มากินของบ่ปานนี้
ค่ะ แม่หนูคือกันหนูก็บ่กินได้แม่
เพราะว่าแม่ ละออกเบิดแล้วแนวอิหยังก็ได้
ค่ะอันเฮามันอยู่ในวัยธรรมะแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ
โอ้ยแม่เศร้ามาตั้งแต่อายุบ่พอนั้นพุ่นเด้แนวมันแม่บ่มอมเมาเจ้าของเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่พ.ศ. 26
ค่ะแม่
แม่บ่แตะอิหยังเลย
แต่ว่าที่เฮามานี่เฮาก็รู้ว่าเฮาเป็นเนาะเฮาก็อยากรักษาเนาะค่ะเนาะ
แม่นเฮาก็บ่รู้ว่าปู่สิมีแบบเป็นนี่เนาะเฮานึกว่าเพิ่นสิเฮ็ดน้ำมนต์จังซี้เฮา
เฮาบ่รู้ ค่ะ
จะอยู่กับของเจ้าของแหละ
มันเลยถ้าเฮ็ดน้ำมนต์จังซี้นะ
แม่นอยู่ค่ะ
หยังบ่หยังเฮาก็จะไปล้างเนาะ
แต่ถ้าจะไปบ้านนี่ก็ต้องไปดูที่เจ้าของกับทีนี้
เฮาบ่อยากกินหันกินนี่เนาะแม่เนาะ ค่ะเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าคันกินไปมันสิเป็น
ถ้าเจ้ามีปัญหานะ
ปฏิกูลอิหยังในร่างกายเฮาบ่เนาะค่ะเนาะ
แม่น
จากคนที่มายื่นให้
แม่นเพราะว่ามันระยะลุกลามลูกแม่ก็เลยบ่อยาก
อันนี้
ปัญหา
สิแตะ
ระยะที่ 3หรือ 4แม่
ที่เจ้าจะเจอในวันพรุ่งนี้
สามมันสิเข้าเป็นไปอีกเป็นจุด
จากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนี่ปัญหาที่
3บ่
สามไปแล้วก็เลยไปอีก
เจ้าจะต้องเจอน่ะ
อ๋อเลย3ไปแล้ว 3ครึ่งแล้วติ
จากคนที่มายื่นให้
มันก็สิพุ่นละเพราะมันสิมีจุดตรงปอด
เจ้าจะรับเรื่อง
แม่หนูนั่น3
นำ
เจ้าจะรับเรื่องของใครสักคนนึง
มีจุดตรงปอดแล้วก็สิมีจุดใต้นมอีก
แต่
หมอเพิ่นก็บอกชัดเจน
เจ้าเรื่องนั้นเขา
จากลำไส้เด้นี่ลำไส้ใหญ่นี่
เลยติ
เจ้าของน่ะวุ่นวาย
มันอุดตัน
เพิ่นก็บอกชัดเจนเลยบ่แม่
เพราะฉะนั้นปีนี้เจ้า
ใช่เบิดทุกแนวเลยที่เฮ็ดมานี่
จะรับเรื่องอะไรของใ
เขาใช้ว่ามันอันนี้แม่ไป
หมอก็บอกให้เฮาทำใจได้เนาะแม่เนาะ
มีคนเข้ามาให้เจ้าช่วยมีคนเข้ามาให้
แม่นอยู่เพิ่นก็ว่า
ว่าให้เฮารักษาเนาะ
มาพึงอาศัยเจ้าอย่างนี้
ให้สกัดอัน
ค่ะ
เอาเรื่องเขาเอาอะไร
ด้วยของเขาเจ้าหั่นล่ะแต่ว่าเฮา
ค่ะ
มาจำนำมาจำลองเจ้าอะไรประมาณนี้
ก็สิเฮ็ดอยู่อันนั้นก็เฮ็ดแต่ว่าบ่ทันถึงขั้นว่าจั่งมัน
อันนั้นเฮาต้องเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
เจ้าหยุดไปก่อน
เพราะว่า
ถ้าเจ้ารักเจ้าเดือดร้อน
มันต้องคาไปสายแสงไปหยังสกัดไว้ซะเกินเขาว่ามันเฮ็ดยากมันก้อนใหญ่
เพื่อนอะไรก็ตาม
แม่หนูไป
เข้าใจบ่
ที่ไม่แน่ใครแน่อายุนี้นะ
สายแสง 2 เดือนพอดีค่ะ
อันนี้บ่ทันไปอยู่แม่เขาทันได้ฮอดคิวไปหมู่บ้าน
ถ้าเจ้ารักเจ้าเดือดร้อน
โอ้
นี่เขาให้คิวเดือน
บ่
เพราะฉะนั้นเจ้าเลี่ยงได้เจ้าเลี่ยงไปก่อน
กันยา สิงหากันยา
แม่หนูเพิ่นแห้ง
เขา
ตุลา
อันนั้น
เราจ้างเขา
พู้นน่ะมันโดนอยู่
แม่ ค่ะ
แต่ว่าหมอว่าคันมัน
เพราะว่ามัน
แม่เป็นตาดีอยู่ดอกหนูว่า
ฉุกเฉิน
ก็ปล่อยเขาให้เขาเจ้าว่าไปก่อน
คันมันฉุกเฉินผ่า อันถ่ายบ่ออกเขาสิผ่า
นะเพราะเขาไม่ได้รู้กับเราว่า
ค่ะ
ฉุกเฉินเลยเขาสิบ่รอสาย
เวลาเราทุกข์แล้ว
ค่ะแม่
แสง
เนี่ยเราจะเกาคาไม่ออกเลยนะบัดนี้
เมื่อกี้
นั่นล่ะแม่ก็เลยย้าน
ถ้าเราเกาทีนี้พอเวลาเราทุกข์ปุ๊บนี่
เพิ่นบอกตัวใดก็เอาอายุเนาะ
อายุเพิ่นบ่รู้
ถ้าแม่นไผมักโชคลาภ
หันไปหาพี่ก็ไม่ได้หันไปหาน้องก็
ว่าเพิ่นหยังเพิ่นบอกหยังแต่แม่บ่เข้าใจเลย
อ๋
ไม่ได้
เรื่องเลขเข้าใจบ่
อ
นะหันไปหาใครก็ไม่
มีแต่ว่าผู้หนึ่ง
62
ได้ไม่มีใครคุยกับเจ้าเลย
62ผู้หนึ่ง 71เพิ่นว่าเท่านั้น
นะเพราะฉะนั้นเอา
ค่ะ
แม่ก็บ่รู้เดะนั่น
เจ้าของซะก่อนปีนี้นะ
เพิ่นบอกโชค
อย่าเพิ่งช่วยอะไรใคร
สรุปตัวเลขนะคะ บอกโชค 62นะคะ
ใครว่าเราไม่ดีใครว่าเราคิดดีใครว่าเราขี้เหนียวแบบไหนก็สั่งเขาเถอะปล่อยเขาไปก่อน
แล้วก็ 71นะคะท่านผู้ชม ก็พระอาจารย์นะคะไม่อยากดังเนาะพี่น้องนะคะ
แค่นั้นเองส่วนอันนั้นก็
ผู้ใดเข้ามาก็ลองพิจารณาไว้นะคะพี่น้อง
คนรอบข้าง ให้ฟังคนรอบข้างต้องดูปีนี้ก็ให้เจ้าฟังคนรอบข้างจะมีเพศเดียวกันจะเป็นผู้หญิงนี่เขาจะ
62 แล้วก็ 71 นะคะ เพิ่นกะ รักษาให้อยู่นะคะสำหรับผู้ใดที่อยากมารักษานะคะ
มีแบบเครื่องที่จะแนะนำไป
เดี๋ยวจังใดจัง
ในทางที่ดี
บ่รู้ว่าเพิ่นให้บอกว่าที่อยู่เพิ่นบ่เนาะบางเทื่อเฮาก็
นะ มีคนมีเพศเดียวกันจะมาชวนมา
บ่มั่นใจต้องถามเพิ่นก่อนนะคะท่านผู้ชม
อย่างเช่นเราไม่เคยค้าขายก็จะมีคนเขามาชวนมาเอ้ยค้าขายด้วยกันไหม
71กับ 62 นะคะ
นะชวนลงทุนชวนอะไรนี้เดี๋ยวก็จะมีคนชวนเจ้า
สำหรับตัวเลขโชคลาภนะคะ ใครเข้ามา ฟังแล้วก็จดไว้เด้อพี่น้องค่ะ
อันนี้มันอยู่ที่เจ้าของนะโอ้
งวดแรกแอดไม่ได้มานะคะ
<laughs> มันอยู่ที่เจ้าของ
แต่ว่า งวดนี้แอดมานะคะ มากับบุญธรรมนำโชคงวดที่ผ่านมาบุญธรรมนำโชคเอาลงนะคะ
คนละคน
พระอาจารย์ก็บอกอยู่ว่า60 60 60 62นะคะ งวดที่ผ่านมาแต่บุญธรรมไม่ได้เขียนตัวเลข
คนละคน นั่นแหละ
บุญธรรมลืมเขียนนะคะ
ถ้าเจ้าจะได้ขายที่ได้ขายอะไรไหมนั้นเกิดขึ้นจากเพศเดียวกันที่จะคอยแนะนำนะอาจจะเป็นนายหน้าจะเป็นนายหน้าแต่จะเป็นเพศเดียวกัน
ไปเขียนอีกตัวหนึ่งมันเลยไม่ถูกนะคะ แต่ว่า FC ที่ฟังในคลิปก็จะได้ยินชัดเจน สำหรับงวดนี้ ปล่อยไปนะคะในงวดวันที่1 มิถุนายนพ.ศ.
นะเป็นผู้หญิง นะจะพูดถึงว่าเรื่อง
2567 ก็จะเป็น
ที่จะขายที่หรือว่าขายสิ่งของที่ออกจากครอบครัวของเจ้าของนั่น
62 แล้วก็ 71
นะจะเป็นผู้หญิงที่จะคอยมาแนะนำคอยมาชักจูงหรือว่าคอยเป็นคนที่ดึงเข้ามา
อ๋อไม่รู้อัน ถามว่าสถานที่อยู่ไหนนะคะเดี๋ยว
ถ้ามีผู้หญิงแนะนำว่า ผู้นั้นจะถามซื้อผู้นี้จะถามซื้อให้เจ้ารับนะเจ้าก็จะได้ขาย
หลังไมค์ก่อนนะคะเพราะว่า อาจารย์ก็ยังไม่อยากให้เพิ่นบ่อยากดังแม่พี่น้อง
แต่ราคาหรือราคานั้นมันอยู่
เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์เอาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ที่การตกลงของตัวเจ้าเอง
เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์เอานะคะ
ในดวงของเจ้าเอง นะ นั่นก็คือของเจ้า
เพราะว่ากระยานเพิ่นเสียพร้อมนะ
นะแต่สำหรับดวงโยมแม่ก็คือนิ่งซะก่อนเจ้านะ
เนาะ
นิ่งซะก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
ให้ระวังอย่างที่บอกไปเนี่ยนะ
โชคๆมันหมานสุขุสุขคนค่ะ
ยังไงเจ้าจะต้องได้เจอจุดๆ ถ้าเจ้าประมาท